สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ครับวันนี้จะมาสานต่อนะครับ จากในคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ ที่คนถามเยอะมากเลยนะครับ ที่ทำ LINE chat bot แล้วทำด้วย Google Sheet นะครับ ก็ได้รับผลการตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับเขาก็เลยมีคำถามต่อมานะครับว่า พอหลังจากที่เราสร้าง LINE chat bot ปุ๊บแล้วก็ถามตอบผ่านมือถือเนี่ย แล้วพอเจอ keyword บางคำที่เขาไม่ได้เซตไว้เนี่ยจะอยากให้ bot ตอบออกมาเหมือนประมาณว่าไม่มีข้อมูลนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้แก้ไขยังไง วันนี้ผมก็ทำตรงนี้เอามาให้แล้ว และแถมให้เราสามารถเอาไปตั้ง keyword ในสิ่งที่เขาไม่ได้ใช้คำพูดนั้นออกมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ วิธีการตอนนี้ที่เห็นที่หน้าจอนะก็คือเราทำเรื่องของการที่ใส่คำถามคำตอบขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างถ้าสมมติว่าผมทักคำว่าสวัสดีนะครับ นี่ในในนี้นะ ผมทักคำว่าสวัสดี ปึ้งเสร็จปุ๊บมันก็ตอบกลับมาว่าสวัสดีครับใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าผมใช้คำอื่นที่มันไม่ได้มีอยู่ใน list นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์อย่างนี้ ขึ้นมาปุ๊บก็ให้ bot ตอบว่าไม่มีข้อมูลนี้นี่เลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ เพื่อนๆถามมานะครับ ว่าอยากจะได้แบบนี้นะครับ ผมก็เลยจัดการแก้ไขทำโค้ดใหม่นะครับ แล้วก็ทำเอาไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าสั่งงานจากมือถือนะครับ มันสั่งงานยังไงนะนี่ เวลาที่เราจะสั่งงานนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่ Google Sheet ที่เราทำข้อมูลไว้นะครับ เหมือนในคลิปก่อนหน้านี้เลย ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ ช่อง A คือคำถาม ช่อง B คือคำตอบ และช่อง C เนี่ยแหละครับ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะได้นะครับ ผมก็เลยทำตรงนี้ออกมาให้ว่าช่อง C เนี่ยคือสิ่งที่นอกเหนือจากคำสั่งจากช่อง A นะครับ ที่มีนะ ถ้ามันไม่มีในนี้ให้มันไปตอบที่ช่อง C ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างเมื่อกี้ก็ถ้าดูจากในแชทนะครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่มีข้อมูลนี้นะครับ ก็คือตามภาพนี้เลยนี่ตามภาพนี้เลยตามในข้อมูลนี้เลยนะครับ นี่เราเขียนว่าไม่มีข้อมูลนี้นะครับ ตรงนี้เราทำไว้อยู่แค่สี่คำสั่งนะครับ อย่างสมมติว่าผมพิมพ์คำว่าจังหวัด มันจะต้องตอบว่าอะไรนะครับ นี่อ่ะคราวนี้ผมก็ลองพิมพ์บ้าง จังหวัดปุ๊บมันจะต้องตอบว่าอะไร นี่ แล้วถ้าเราไปเพิ่ม keyword นะครับ สมมติพอไปเพิ่ม keyword คำว่าเอ่อตอนนี้ ผมใช้คำว่า keyword ว่าตอนนี้ อืม ไม่ใช่เมื่อก่อนปึ้งประมาณนี้นะครับ สมมติว่าผม key ไว้แค่นี้นะ แล้วเราก็พอเราทำงานบนมือถือใช่ไหมครับ เราถือพกมือถือเครื่องเดียวนี่แหละ เราก็เพิ่มคำสั่งของเขาไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมเพิ่มคำว่าตอนนี้พิมพ์ออกไป มันก็ตอบกลับว่าไม่ใช่เมื่อก่อนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราพิมพ์คำอื่นล่ะ อ่ะยังไงนี่สมมติว่าผมพิมพ์คำอื่นนะครับไงไง ผมพิมพ์เข้าไป bot ก็ตอบออกมานะครับว่าไม่มีข้อมูลนี้นี่ แล้วถ้าเราจะไปแก้ไขสมมติว่าเราเอาโค้ดเอาอะไรไปใช้เรียบร้อยแล้วนะเราจะแก้ไขนะครับเราก็แค่มาแก้ไขแค่เฉพาะที่เป็นช่อง C นะครับบรรทัดที่สองเท่านั้นเองแล้วก็อาจจะเขียนไปว่า no data สมมติว่าผมเขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษไปนะครับว่า no data ไปสมมติแค่นี้ประมาณนี้ พอมันเซฟเสร็จแล้วครับพอเราใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะบันทึกแล้วคราวนี้เราลองไปพิมพ์คำอื่นดูบ้างก็ได้นะครับ A B C อ่ะ A B C มันไม่มีอยู่ใน list อยู่แล้วนะครับพอเราคีย์เข้าไปเสร็จปุ๊บ ตัว bot ก็จะตอบตามที่เป็น keyword ของเราออกมาเลยนะครับก็คือตรงนี้แหละที่เพื่อนๆถามกันนะครับว่าถ้านอกเหนือจากสิ่งที่เราถามไปในช่อง A ปุ๊บมันจะให้ bot มันตอบออกมาเป็นคำอื่นได้ไหมเหมือนไม่มีข้อมูลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ก็ทำออกมาให้แล้วนะสะดวกสบายอยู่ในช่อง C บรรทัดที่สองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มทำใหม่นะครับเราจะทำใหม่ทำยังไงนะครับก็อ้างอิงกับในคลิปเดิมนะคลิปเดิมอันนี้เลยเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแก้ไขโค้ดออกมาแล้วก็ไปเพิ่มในคอลัมน์นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันดีกว่าว่าทำกันยังไง ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ฝั่งของคอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของ การทำตัว Line Chatbot นะครับตรงนี้ก็เมื่อกี้ที่เห็นในมือถือกันนะครับก็เราตั้งข้อมูลไว้ประมาณนี้เลยเนาะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะทำเองนะครับทำเองนะวิธีการนะครับก็คือเราเปิดตัวที่เป็น Google Sheet ขึ้นมาก่อนจากนั้นนะครับเราก็ สร้างเงื่อนไขไว้ประมาณนี้เลยนะสามช่องนะครับก็เป็นคำถามคำตอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ได้มีในคำถามนะครับตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยน keyword ของเราได้เลยตรงนี้เราก็เพิ่มอะไรของเราเองได้เลยนะครับหลังจากที่เราสร้าง pattern form แบบนี้มาแล้วนะครับด้านล่างนะด้านล่างตรงแผนหนึ่งก็เขียนว่าว่าเป็นแผ่นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเลือกตรงนี้นะครับเครื่องมือจากนั้นก็เลือกมาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ พอเป็นโปรแกรมแก้ไขสคริปต์เสร็จแล้วนะครับก็ดึงขึ้นมาจากหน้าตาก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวตรงโค้ดนะครับผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้ description เหมือนเดิม จากนั้นเพื่อนๆก็ไปเอาโค้ดนะครับมาใส่ นี่เอาโค้ดตรงนี้นะครับที่ผมทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับก็ไป copy โค้ดมาสมมติว่าอันนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะผมลบไปก่อนสมมติว่ามาถึงปุ๊บก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย อ่ะเดี๋ยว พอดีเน็ตมันช้าอ่ะคราวนี้ก็สมมติว่ามาถึงปุ๊บเราเปิดตัวที่เมื่อกี้มาแล้วนะไม่มีข้อมูลอะไรเลยก็ให้ลบทิ้งทุกอย่างนะครับแล้วก็ไป copy โค้ดที่ผมทิ้งไว้ให้แล้วก็เอามาวางพอเอามาวางเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนกันนะครับก็คือเปลี่ยนอยู่แค่เหมือนเดิมสองจุดนะครับแต่ครั้งนี้โค้ดผมให้มาเปลี่ยนอยู่ตรงที่บรรทัดที่สองนะครับแล้วก็บรรทัดที่ห้าแค่นั้นเองนะครับส่วนบรรทัดที่แปดก็คือแผ่นหนึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนชื่อในชีตนะครับก็ให้เปลี่ยนตามด้านล่างนะครับเขาเปลี่ยนว่าอะไรตรงนี้ก็เปลี่ยนตามนั้นหลังจากนั้นนะครับเราก็มาเอา access token มาใส่กัน access token เอามาจากไหน access token ก็เข้ามาที่ตัวที่เป็น line develop นะครับก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็พิมพ์เลยว่าเป็น develop นะครับ line developer อ่า developer dot line dot biz อ่านี่พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่คอนโซลของเรา จากนั้นเราก็มาเลือก bot ของเรานะครับ ที่เราจะใช้งานเข้ามา messaging เอ พี ไอ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนี้เลยที่เขียนว่า channel access token นะครับ แล้วก็ copy เลย channel ยาวๆนี่แหละ จากนั้นก็เอาเข้ามาวางไว้ที่นี่ที่ตัวโค้ดนี้นะครับ ก็เอามาแทนที่เลย พอแทนที่เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะถามหาตัว ยู อาร์ แอล ของชีตนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ความยาวถึงตรงนี้เลย เราก็ลบทิ้งไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้ามาเลือกที่ชีตของเรานะครับ ก็ตรงนี้ จนถึง edit นะ นี่ตั้งแต่ edit มาเลย นี่ copy ตั้งแต่ edit โอเค แล้วก็ copy มาจนถึงจาก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ไปถึง edit เลย ก็เอาแค่นี้แหละ หลังจากนั้นก็กลับมาที่สคริปต์เราเหมือนเดิม เอามาวาง แค่นี้นะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว แค่นี้แหละ แล้วก็กลับมาที่เป็นเผยแพร่นะครับ อีกทีหนึ่งนะเผยแพร่เผยแพร่นะครับ แล้วก็คลิกที่ใช้งานแอปพลิเคชันนี่จากนั้นนะครับก็เลือกเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เขียนว่า new เสมอนะครับ มีการแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ให้เลือกที่สร้างใหม่ หลังจากนั้นนะครับ ตรงด้านล่างนี้ก็ใช้เป็น anyone นะ แล้วกดอัปเดต พอกดอัปเดตเสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอให้มันแบบเออ deploy ก่อนพอดีว่าเน็ตมันช้ามาก มันก็เลยอาจจะทำให้การรันมันอาจจะรันนานนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยให้เวลามันรันแต่หลักการนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ ในการที่เราจะไป deploy ขึ้นมานะครับ ให้มันมีเป็นลิงก์ของตัวที่เป็นสคริปต์สมมุติว่ามันได้แล้วนะครับ เพราะว่าค่อนข้างนานเหมือนกันเน็ตมันช้ามากครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ copy นะครับ copy link เอาลิงก์เนี่ยนะครับมาวาง เรา copy link เนี่ยที่เราได้จากลิงก์เนี่ยมาวางไว้ในนี้ พอวางไว้ในนี้เสร็จปุ๊บ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตมันนะ ปิด webhook ไปก่อน จากนั้นกดอัปเดตก่อน อย่าเพิ่งกด verify นะ จากนั้นก็กดเปิด webhook ขึ้นมา แล้วกด verify ให้มันขึ้น success นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เพราะว่าบางคนที่ไม่ขึ้น success เนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะเคยไปทำซ้ำๆใน bot เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเอาลิงก์มาวางแล้วกดผิดถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้ามันมีปัญหานี้ก็คือให้เรากด webhook ออกปิด webhook ไปก่อน เสร็จแล้วค่อยเปิด webhook แล้วค่อยมา verify นะครับ เพราะว่าถ้า verify ก่อนแล้ว webhook ก็ error เหมือนกันเหมือนที่เคยเป็นกันนะครับ แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเข้ามาทำการใช้คำสั่งจากตัว bot ของเรานี่แหละ พิมพ์ถามตอบได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะเพื่อนๆก็ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อนๆก็ไม่น่าที่จะยากเกินไปแล้วเนาะ เพราะว่าในคลิปนี้นะครับก็มาเหมือนแบบว่าเพิ่มเติมนะครับ เป็นแบบอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ให้เพื่อนสามารถได้ใช้งานกันแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขนิดนึงเวลาเจอคำถามอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ให้มันไปตอบอีกหนึ่งข้อความออกมานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วถ้าเรามีเทคนิคอะไรนะครับ หรือมีสิ่งที่จะอัปเดต จากนี้นะครับ ก็จะมีเรื่อยๆมาในช่องนี้นะครับในช่องเล็กๆ ในเกี่ยวกับเรื่องของ Line Official Account นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้ iton five วันนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องสวัสดีครับ